สวัสดีค่ะ คุณครูผู้เข้ารับการอบรมทุกคน วันนี้กลับมาพบกับครูหงจอมพลังในประเด็น บทสรุป Module ที่ สอง การคิดเชิงวิพากษ์ จากการเรียนรู้นะคะ ผ่านคลิปวิดีโอ ใบความรู้ และผ่านการลงมือทำกิจกรรมท้าทายคิด คุณครูได้เรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของคำว่าการคิดเชิงวิพากษ์และก็ได้เรียนรู้อีกว่าเราเนี่ยในฐานะของคุณครูเนี่ยเราเนี่ยจะต้องออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้อย่างไร เพื่อให้นักเรียนของเราเนี่ยมีคุณสมบัติหรือว่ามีพฤติกรรมที่สอดคล้องกับการคิดเชิงวิพากษ์โดยใช้ เจ็ด ขั้นตอนที่เราได้เรียนรู้ผ่านกันไปนะคะ และประเด็นที่สำคัญเลย คุณครูเนี่ยสามารถนำองค์ความรู้ตรงนี้นะคะนำไปใช้ในห้องเรียนจริงของเราได้ค่ะโดยคลิปล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยหงก็ได้นำเสนอเอาไว้ สามสิบ กลยุทธ์การเรียนรู้ที่จะทำให้เกิดกระบวนการคิดเชิงวิพากษ์นะคะ หงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการที่คุณครูหรือพวกเราทุกคนเนี่ยได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการคิดเชิงวิพากษ์ตรงนี้นะคะ คุณครูเนี่ยจะได้รับประโยชน์ เนื่องจากว่ากระบวนการคิดเชิงวิพากษ์เป็นกระบวนการคิดขั้นพื้นฐานนะคะ ที่จะนำพาพวกเราเนี่ยไปสู่การเรียนรู้ในเรื่องของ coding ซึ่งการเรียนรู้ในเรื่องของ coding หรือการคิดเชิงวิพากษ์เนี่ยมันมีความสอดคล้องแล้วก็มีความสัมพันธ์กัน ในประเด็นที่ว่ามันคือกระบวนการคิดที่เป็นลำดับขั้นตอนนะคะ และใน Module ต่อไปคุณครูเนี่ยก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับแนวคิดที่เกี่ยวกับ coding รูปแบบ unplug และ plug หงรับรองเลยค่ะว่า ใน Module ที่ สาม นี้เนี่ยเนื้อหาที่หงได้คัดสรรเพื่อมานำเสนอในครั้งนี้จะไม่เหมือนที่อื่น และก็มีกิจกรรมตอบคำถามชิงรางวัลเหมือนเดิมนะคะ หงอยากให้คุณครูติดตามตอนต่อไปนะคะ และก็หวังว่าคุณครูเนี่ยจะมีความสุขกับการเรียนรู้ใน Module ที่ สาม ต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ